สวัสดีครับ จาก Juicer Club นะครับ วันนี้เราจะมาทำนี่ครับ น้ำนมถั่วเหลืองหรือว่าน้ำเต้าหู้นะครับ จากเครื่องคั้นน้ำผลไม้สกัดเย็นรุ่นใหม่รุ่น H200 นี่เป็นสีใหม่ด้วยนะครับ สีแดงครับ จากที่เรานำถั่วเหลืองออร์แกนิกส์เนี่ยประมาณ แปด ขีดนะครับ ไป ล้างทำความสะอาดแล้วเราก็แช่ไว้หนึ่งคืน แล้วอย่างหลังจากนั้นเราก็ล้างทำความทำความสะอาดอีกครั้งหนึ่ง แล้วเราก็เติมน้ำสะอาดลงไป น้ำสะอาดในที่นี้ก็คือน้ำที่จะมาทำน้ำนมถั่วเหลืองนั่นแหละครับ เดี๋ยวเรามาลองสกัดน้ำนมถั่วเหลืองกันดูนะครับ จากกะละมังใหญ่ๆเพื่อความสะดวกในการสกัด ตักถั่วเหลืองพร้อมน้ำ ใส่ในถ้วยเล็กนะครับ เราตักถั่วเหลืองพร้อมน้ำนะครับ ใส่ลงไปในเครื่องได้เลยนะครับ สำหรับถ้วยกรองตัวนอกเราจะใช้เป็นสีส้มนะครับ จะมีกากนะครับ เราก็ใช้ช้อนเนี่ยฮะช่วยคน อันนี้ก็เป็นกากถั่วเหลืองนะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับ เครื่องสกัดเย็นเนี่ย เวลาเราสกัด ถั่วเหลืองออกมาแล้ว จะมีกากถั่วเหลืองปนออกมาด้วย เวลาเราสกัดน้ำนมถั่วเหลืองเนี่ยนะครับ ผมแนะนำว่าเราต้องเปิดให้น้ำนมถั่วเหลืองเขาระบายออกตลอดเวลานะครับ เพราะบางครั้งเนี่ยเขามีฟองอยู่ในโถแยกน้ำแยกกาก จะทำให้เรามองไม่เห็นว่าปริมาณปริมาณน้ำขึ้นไปแค่ไหนแล้วนะครับ ถั่วเหลือง แปด ขีดกับน้ำ สาม ลิตร เราทำไปเรื่อยๆก็เหลือเท่านี้แล้วนะครับ เราจะสังเกตว่าในห้องคั้นเนี่ยก็จะมีถั่วเหลืองค้างอยู่บ้างนะครับ แต่ก็สามารถที่จะทำได้ดีนะครับ ไม่มีปัญหาใดๆนะครับ ตักถั่วเหลืองพร้อมน้ำ ทยอยใส่ไปเรื่อยๆ ก็ใกล้จะหมดแล้วครับ ต้องมีกระชอนรองนะครับ แล้วก็มีช้อน คอย คนอย่างเงี้ยครับ เราจะสังเกตว่ามีถั่วเหลืองค้างอยู่นะครับ วิธีการของเราก็คือ เราจะเทน้ำลงไปเพื่อไล่ถั่วเหลืองออกมานะครับ เราก็จะได้น้ำนมถั่วเหลืองเพิ่มขึ้นอีกเล็กน้อยครับ พร้อมกับ การไล่กากที่อยู่ในห้องคั้น เดี๋ยวเราลองมาเปิดดูนะครับว่าข้างในมีถั่วเหลืองค้างอยู่มากน้อยขนาดไหนครับ ก็ถือว่าค้างอยู่ในเกณฑ์น้อยนะครับ ไม่เยอะครับ เราลองดึงเกลียวขึ้นมาครับ อันนี้ถั่วเหลืองเขาอยู่ใต้เกลียวอันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับ แต่เราดูนอกเกลียวนะ ก็ถือว่ากากอยู่ในเกณฑ์ยอมรับได้นะครับ ที่ค้างอยู่ในห้องคั้นครับ เราก็จะได้ถั่วเหลืองที่เข้มข้นมากเลยนะครับ ต้องนำไปต้มนะครับ ถั่วเหลืองนี่ทานดิบไม่ได้ สาเหตุเพราะว่า จะย่อยยากครับ